คุณปู่อย่างก้าวลงแล้วไม่รู้ว่าล็อกกี้จะไหวหรือเปล่าครับ สวัสดีครับ พวกผมช่องอ๊อดดั๊มซิ่งนะครับ ชมต่อจากคลิปที่แล้วครับ เดี๋ยววันนี้จะช่วยขับรถไถหน่อยครับ ขับฟอร์ดหน่อยวันนี้ เละเลยครับ ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น
เออ วันบอกที่ว่า
แมคโคร แมคโคร มันไปติดอะไรหนู ติดพานบ่ <coughs> โอ้ ยับเยินเลย ดันไม่หยุดเลย โอ้ เหนื่อยเลย <laughs> เกี่ยวถอย เอาเลย น้องฟอร์ดครับน้องฟอร์ด เถ้าแก่น้อยเรา ครับพอดีเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับเมื่อกี้มัวแต่ขับรถไถอยู่ มัวแต่ช่วยขับรถไถเขาอยู่แต่ เนี่ยครับน่วมหมดแล้วครับเอาไม่ได้แล้วครับย้ายที่ร่องใหม่ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปยาวๆครับอาจจะไปทำ2คลิปให้ท่านผู้ชมดูนะครับ
ลุงแจ็ค <laughs> ไปเดินไปเลยกับลุงแจ็คไป
นี่ครับย้าย ไปเอามุมบนนู้นนะครับเนี่ย มุมนี้เอาไม่ได้แล้ว
จมทุกคัน
น่วม จมทุกคันทุกเที่ยวเลย ไปเอาข้างบนแล้วครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั๊มซิ่งนะครับ รอติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ